สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาเดินตลาดบ้านเขกน้อยนะครับผมอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนแรกผมว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ แต่ว่าตกใจว่าทำไมตลาดมันใหญ่จังเลยก็เลยอยากจะรีวิวตลาดนี้เผื่อว่าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ของกิน เยอะมากแล้วก็ผักนี่โคตรสดนะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยทุกคนดู สดกว่าแถวบ้านเราอีกนะ เออเนี่ยแถวบ้านผมนี่อีสานนะครับ ไม่สดขนาดนี้นะ อยู่นี่สดมากเพราะว่าส่วนใหญ่เห็นว่าปลูกเองที่นี่นะครับปลูกเสร็จปุ๊บก็ตัดมาขายเลยมันไม่เหมือนกับว่าแถวบ้านเรารับมาต่างจังหวัดรับมาต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ยไกล นะครับมาถึงเราก็ เหี่ยวก็เฉาแล้วนะครับผมแต่ที่นี่สดมากอ่ะเดี๋ยวจะพารีวิวตลาดไปในตัวเลยนะครับโอ้โหร้อนมากเลย นะครับนี่ให้ดู นะครับ ของกินเยอะมากทุกคน เออของกินของหวานของคาวมีครบหมดเลย นะครับ นี่ครับ โอ้โห ผมนี่อยากมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยนะ เอออยากมามาสร้าง สร้างอะไรล่ะ มาสร้างวีรกรรม <laughs> นะ อ่าตลาดเป็นตลาดนัดวันจันทร์นะครับผมตอนเย็น นะครับ อันนี้ผมเดินมาแถวที่สองนะทุกคนต้นแถวแรกอยู่โน่น นะครับ มีทุกอย่าง นะอันนี้เป็นมีดสำหรับเดินป่าเลยเนี่ย พวกเจ้าหน้าที่อุทยานชอบใช้แล้วก็กรมป่าไม้ก็ชอบใช้แบบนี้นะครับ ก็จะพกพา นะครับเดี๋ยวพาเดินไปทางนี้บ้างนะครับผม ร้านขายหมูก็เยอะทุกคนแล้วก็สดด้วยหมูหมูก็สดนะครับ นี่ อืม นี่เห็นไหม อันนี้เป็นภาษาถิ่นเป็นภาษาถิ่นนะครับผม อืม อ่าภาษามงเขาเรียกว่าเป็นอันนี้เป็นชาวมงนะส่วนใหญ่ นะครับ ผักสดมาก เอาไปลวกกินกับป่นนี่น่าจะอร่อยมากเลยนะครับทุกคน นะ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะอ่าเดินไปทีละล็อกนะครับผมอันนี้ล็อกที่สามที่ผมเดินนะครับ อืมล็อกที่สาม อืม เสียดาย อ๋อสวัสดีครับผม จำหน้าได้อ๋อดู ดูใน เฟซบุ๊ก แล้วฮะ อืม
อ๋อไปขับรถมาเหรอคะ
เพิ่งออกมาไม่นานนี่เองครับผมหิวข้าวแล้วก็อยากมาเดินตลาด
เป็นยังไงแล้วคะ
คนเยอะมากครับผมแน่นเออ
เขาจะจับตลาดกันไหมหรือว่ายังไง
อืมถ้าเรื่องตลาดเนี่ยยังแต่ว่าคนไปขายของเยอะมากนะครับ แต่ว่ารอทางเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็หลายๆส่วนเข้าประชุมกันวันที่สิบห้า เขาจะจัดหาพื้นที่ให้ ใช่ครับเดี๋ยวลองรอผลอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวรอดูในช่องผมนี่แหละครับเดี๋ยวอัปเดตให้ลง ครับผมขอบคุณครับอ่าโอเคเห็นไหมเจอคนรู้จักจนได้นะครับผม อันนี้เป็นคนแรกนะที่ผมเดินมาทั้งตลาดมีคนรู้จักผมคนเดียว เมื่อกี้ไปกินข้าวร้านพี่คนนั้นเขาเลี้ยงพี่หมูพี่หมูอย่าลืมชื่อพี่หมู นะฮะ โอ้ อ่านี่ไส้กรอก สิบบาท สิบบาทแล้วตั้งใหญ่นะครับ นี่ แล้วก็นี่ไก่บ้าน บ้านแท้นะไม่เหมือนแบบแถวบ้านผมนะบ้านผมนี่เป็นไก่บ้านผสมอันนี้เป็นไก่บ้านแท้ชาวเขา อร่อยนะครับผมเนืบดีผมกินแล้ว นะครับ บอกเลยว่าร้านขายหมูนี่โคตรเยอะ แล้วเขาก็จะมีไส้กรอกม้งด้วยไส้กรอกม้งนี่มันมีความพิเศษยังไงคือเขาใส่ขิง แล้วขิงของชาวเขาชาวม้งนี่ต้องบอกว่าอร่อยมากมัน มันหวาน มันหวานกว่าแถวบ้านเรา นะครับ อืม แม่ ดีนะฝนไม่ตกนะครับทุกคนโชคดีอยู่ อืมฝนไม่ตก เดี๋ยวคนเขาจะงงว่าไอ้นี่พูดอยู่คนเดียวมันบ้าหรือเปล่าไม่ใช่ ติดไมค์มาแล้วครับ <laughs> โอเค อืมอ่า ผมเดินผมก็ได้ถุงเดียวนี่แหละครับ ผลไม้ก็เยอะ มีทุกอย่าง อืมเห็นไหม คือของขายที่นี่มันจะออกสวยงามมาก แล้วก็ เดี๋ยวค่อยเอาทีหลังเดินก่อนนะครับผม เอ่อ คือไม่ใช่ว่าเขาไปใส่ยาใส่เลยไม่ใช่นะ อย่าง ที่ผมกินวันนั้นนะครับผมเป็น เป็นมะม่วงนะครับผมมะม่วงที่แบบเขา ปอกแล้วก็สับเรียบร้อยนะผมแช่เย็นไว้นะครับผมสองวันเข้าวันที่สามนะครับ มันยังไม่ดำนะครับยังไม่ดำยังไม่นั่นนะแต่แถวบ้านเรานะครับเขาใส่ยาอะไรไม่รู้นะ วันเดียวเท่านั้นแหละดำปีกินไม่ได้แต่นี่ผมแช่ไว้ เออ ซื้อตอนเช้าตอนบ่ายก็กินไม่ได้แต่อยู่นี่เนี่ยสามวันก็ไม่เป็นอะไร กินได้ อ่าตัวใหญ่ๆสดๆ อืม โอ้โหปลานึ่ง ร้อยห้าสิบบาท น่ากินมากเลย เสียดายอิ่มแล้ว ถ้าไม่อิ่มเนี่ย โดนเลย มาของหวาน คือน่ากินมากจริงๆทุกคน ใครยังไม่มีบ้านผมแนะนำเลยมาหาสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้ครับ เพชรบูรณ์ อำเภอเขาค้อ อ่ะ ถัดมา ฝั่งโน้น โตเกียว อืมมีทุกอย่าง นะ โอ้ตลาดนี่โคตรใหญ่เลยครับทุกคน ผมนี่ติดใจเลย เสียดายอย่างเดียวครับ แหมไม่อยากจะพูดเลย เรือคนไทยเดี๋ยวไม่พอใจ อืมเสียดายไม่โสดนะถ้าโสดนี่ผมมาอยู่ที่นี่เลยผมบอกเลยไม่กลับบ้านนะครับ อืม ฝั่งนี้น่าจะเป็นโซนเสื้อผ้า
อันนี้เลโก้ครับกล่องละยี่สิบบาท
อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วนะครับผม เสื้อผ้าผมไม่ค่อยชอบเดินเพราะมันไม่มีอะไรซื้อนะครับ เดี๋ยวเราวนกลับออกไปทางโน้นเลย ฮะ ตัวละแปดสิบบาท ต่ำสุดหกสิบ แขนยาวแปดสิบห้าเหมือนเดิม อืม นี่ครับทุกคน ข้างหน้าก็เป็นของกินแล้ว นี่ถ้าอยากได้เสื้อมงมาซื้อที่ตลาดน่าจะถูกกว่าที่ร้าน อืม แต่มันเป็นเสื้อผู้หญิงหมดใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้คนของมาสวไปสู้เขาด้วย
เจ้าของร้านอยู่ไหนเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านอยู่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่นี่เจ้าของร้านอยู่นี่นะครับผม ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าดูก่อนได้ค่ะพี่ ชอบตัวไหนเลือกก่อนค่ะ
โอ้โหให้เลือกเลย
มีของผู้ชายไหมอ่ะ
มีของผู้ชายไหม
อ่าของผู้ชายยังไม่เสร็จอ่ะมีแค่สองตัวค่ะ
มีแค่สองตัว
ค่ะ เนี่ยแต่งไม่เยอะค่ะ
อืมเป็นอย่างนี้
อันนี้คนข้างล่างชอบพี่ไม่ค่อยไปมาขายหรอกอยู่ๆก็มา
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยถือไว้หน่อย
ตัวนี้เหรอคะ
อืม
พันห้าค่ะ
อ๋อตัวนี้พันห้านะครับทุกคน
ไม่แพงค่ะ
ไม่มีกางเกงใช่ไหมมีแต่เสื้อ
ไม่มีค่ะ มีแต่เสื้อค่ะ
มีแต่เสื้อ
แล้วก็มีเป็นชุดแจกค่ะ ให้คุณ
พันห้าครับทุกคนเลยสวยไหมครับ เหมือนผมไม่ใส่แล้ว
ถาม เอฟ ซี
ผมพอที่จะเป็นชาวม้งได้ไหม
ใส่เลยค่ะซื้อไปตัวหนึ่ง
อืม
ไม่แพงค่ะอันนี้พี่แต่งผ้าอย่างดีค่ะ ซื้อแล้วไม่ต้องกลัวผิดหวังค่ะ
วันนั้นผมซื้อไปแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับ
ไปเลยค่ะ
อื
แต่ตัวนั้นตัวนั้น
ม
เดี๋ยวลดให้ค่ะ
เป็นแขนยาว
อ๋อตัวนั้นแขนยาวเลย ที่ผมซื้อไป
ตัวนี้ใช่
อืมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันมันลายมันยังไม่ถูกใจเท่าไหร่
ลายลายยังน้อยอยู่
อ่ามันจะไม่มีตัวเลือก ดูแล้วมัน
ไม่ค่ะพอพอดีส่วนมากพี่จะทำอยู่ในบ้านตลอดเลยอยู่ในนี้แหละ
อ๋อบ้านอยู่
ใช่แต่ว่าพี่จะออกไปขายตามงานเฉยๆพี่ไม่ค่อยมาขายตรงนี้หรอกวันนี้ก็อยากมาก็เลยมา
อ๋อ อ๋อ นะรีวิวท่านใดผ่านมาก็อย่าลืมมาดูนะครับทุกคน
เสื้อมงสวย
อืมเอาขนมผมมา โอเคเราเดินต่อ
ไม่ไม่สนใจไม่สนใจซื้อให้คุณผู้หญิงใส่หรอ
อ๋อทั้งชุดนี่เหมือนจะเท่าไหร่เนี่ยชุดเนี่ย
ไม่แพงค่ะ
สวยสวย
เออก็สวยอยู่นะ
สวยค่ะแต่งเยอะค่ะชุดรัชชาติ
ใส่ไม่ได้อะรัดพุง
ค่ะ อันนี้เบอร์สามสิบแปดนะคะสามแปดค่ะ
อ๋อ
สี่สิบใส่ได้ค่ะไม่รัดค่ะ
ทั้งเสื้อแล้วก็กระโปรง ทั้งเสื้อแล้วก็กระโปรง
เดี๋ยวนะพี่ดูก่อน อันนี้เบอร์สี่สิบค่ะไม่รัดค่ะตัวเองใส่ยังหลวมอยู่ค่ะ
เข้ากับสีหน้าไหมเนี่ยเข้ากับสีผิวไหมเนี่ย
ค่ะเข้าค่ะ
แต่คนขาวใส่น่าจะสวยนะ
คนขาวใส่สวยกว่า
สวยค่ะ มี
อืม
สีชมพูด้วย
อืมโอเคครับนี่ใครอยากได้บอกผมได้คอมเมนต์เข้ามาตัวนี้เดี๋ยวผมจองไว้ให้ อืม อืมร้านอยู่ตรงไหนนะพี่
อ่า
จะได้ไปถูก
ขอเบอร์โทรพี่เขาไว้
อยู่ขอเบอร์โทรดีกว่าค่ะ
อ่ะเอาเบอร์โทรกันดีกว่า
ค่ะ
เผื่อ
เลขอะไรดีกว่า
อืมเดี๋ยว
แลกไลน์แลกไลน์
เพราะว่าพี่ไม่ค่อยมาขายหรอกพี่อะทำ
เดี๋ยวเอาพิมพ์พิมพ์ใส่ในเครื่องนี้
ทาน
โอเคเมื่อสักครู่นี้ก็ กดเอาเบอร์โทรพี่เขาไว้นะครับ มีดอะไร นี่เลย มีดชาวป่าชาวเขามีดไอ้ทหารพรานมีด พวกอุทยานเขาชอบใช้นะครับกรมป่าไม้อะไรเงี้ยเห็นเขาใช้กันเยอะ
ชาวบ้านก็ใช้เยอะนั่นนะเล่มน้อยๆนะตัวสองร้อยห้าสิบ
อืม อ๋อเขาติดราคาไว้ดิเนี่ย อ๋อ ราคาอยู่นี่ อันเล็กมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ อืมมันไปสับไม้ไม่ได้
พอกระเทิน
เห็นเขาตัดไม้มีแต่พวกรุ่นนี้นะ
มีเต็มเลยนะคะ